ฉู่ฉี่กุ้งเมนูง่ายๆรสชาติเข้มข้นหอมเครื่องแกง กินกับไข่เจียวร้อนๆร่อยมากค่ะ เริ่มจากเคี่ยวกะทิให้แตกมัน ตามด้วยเครื่องแกงกะทิและก็เคยกุ้ง ผัดจนหอมสีจะสวยน่ากิน บุ๋มจะเติมกะทิลงไปสักนิดปรุงรสน้ำปลาและก็น้ำตาลปี๊บ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันก็ใส่เนื้อกุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดไปจนกว่าเนื้อกุ้งจะสุกตามด้วยหัวกะทิ จากนั้นจะโรยใบกรูดซอยเพิ่มความหอมค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งวันนี้บุ๋มจะใช้เครื่องแกงกะทิใต้รสชาติจะเข้มข้นสีสันจะแลน่ากิน รับรองว่าใครทำก็ร้อย สนใจสั่งซื้อเครื่องแกงใต้ไปทำกินเองกดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งเสร็จแล้วเลยทอดไข่เจียวมากินด้วยค่ะ ไข่เจียววันนี้ใช้ไข่สามหน่วยปรุงรสแต่น้ำปลาก็ร่อยมากแล้ว ได้กลิ่นหอมๆของไข่เจียว นึกถึงตอนเด็กเลย ถ้าเอามาคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นเมนูที่ชอบมากเลยค่ะ